คือมันใส่ชุดฟ้ามาแต่
อ่าก็แสดงว่ามันมาแต่
มันใส่ชุดฟ้ามาแต่ว่าในกระเป๋ามันมีของทองเต็มเลย
อ๋อโอเค ผมเจอธนูม่วงอยู่ตัวหนึ่งอ่ะ เนี่ยดูไหมตัวนี้แบบลากไม้เนี่ยทีก็เดียวเดี๋ยวก็ดับละลากไม้
เฮ้ย
น่า เป็นไง
เฮ้ยพี่ขอดิอยากได้วะ
<laughs> ผมบอกแล้ว
อ๋อไม่ได้ยัง
เชื่อผมเลย
เจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
เจ็บทุกตัวเจ็บทุกตัว ถอยพี่ถอยถอยถอย
อ๋อ
ถอย
เฮ้ยมีชุบโอ้อีกาสองมาเอ้ย
ถอยถอยยาวถอยยาว
ไม่ยอม
โอเคเอ้ยมันมีฮิวแล้วพี่ เอ้ยอะไร อีกากูอยู่นู่นแต่มึงรูปอยู่นี่อะไร
เออมันตายบ้าเอ้ย
อุ้ย เรียบร้อยผมตาย มาแม่ มาแม่ตาย เราเล่นเฉยๆเราเล่นเฉยๆมันไม่ใช่ความจริง โอ้ยผมคุยมายังไม่เคยได้พวกอาวุธแดงเลย
ใช่เหรอ
ใช่ตั้งแต่คุยมาไม่เคยได้อาวุธแดงเลยพี่ อาวุธแดงที่ผมได้ได้จากการฆ่าคน
มีแหวนฟ้าอะไรหน่อยไหมแหวนดีๆ เฮ้ยมีดคู่ม่วงก็
ไม่ ฮะใครเปิดไปแล้วอ่ะตากอย
พี่ไง
โอ้โหอะไรอ่ะอุตส่าห์วิ่งมากะว่าจะเก็บคนเดียว
เอ้าก็เมื่อกี้นี้พี่เปิดเข้าไปก็รู้ๆกันอยู่นี่
ไม่รู้ผมไม่รู้
ไปตีแมวปะ
ไปตีแมว ปิดประตูตีแมว
เอ็น เอ่อ ถ้าจะไปทางนี้มันต้อง เดี๋ยวนะผิดทางปะวะ ต้องตีโค้ดไนท์ก่อนดิ
เรียกกันตีก็ได้พี่
ไม่ดิตีแมวเลยก็ได้ แมวจะตายแล้ว
เอ๊ะ ดูนะดับเดอะโบเคน โบเคนหรือไม่ละมุช เฮ้ยอย่าแล้ว
ฮะ
เน็ตใจเย็นเน็ตใจเย็นเย็นเย็นไว้เย็นไว้เน็ตเย็นไว้
สแตมม่วงว่ะ
เย็นไว้เอะพี่ช่วยผมหน่อยพี่พี่ครับช่วยผมหน่อย
เฮ้ อนั่นน่ะนะพี่บอกว่าแมวอยู่นี่ ไม่ดู
ไม่พี่ตัวนั้นมันมันไม่ดอกแมวพี่มันเป็นตัวเชื่อมจิตมันไม่ได้มีออกลำแสงพิฆาตดวงตา
ศพอยู่ไหน
อยู่นู่นอยู่ข้างๆลิฟต์ The Rich อืม
เฮ้ยเฮ้ยมันยัง อ้าวไอ้แคนกูเกลียดมึงกูเกลียดมึง
ผมไม่รู้ ผมไม่รู้
กูเกลียดมึง
ผมไม่รู้
ทำไมไม่ดูเพื่อนพี่ไปอยู่ที่วงนู้นแล้วเสาเกิดแล้วไอ้ไอ้
ไม่
ไอ้
ผมไม่รู้
ไอ้ ไอ้
ผมผมไม่
กูเกลียดมึงกูเกลียดมึง
รู้
I hate you go to hell
อย่าอย่าออกนะเมลอย่าออกนะอย่านะเมลอย่าทิ้งเลย
เมลวงทองอ่ะไอ้วงหกอ่ะมันสิบห้าวิไม่ทันหรอกชุบพี่
ไม่เมลอย่างน้อย
เมลชุบพี่
เมล
เมลชุบพี่ออก
คือชื่อล่างนะเมลชื่อล่างพี่เอ๊ะชื่อล่างผมเมลคุณเมลชื่อข้างล่างอย่ากดชื่อบนนะชื่อข้างล่างได้โปรดชื่อข้างล่างอย่ากดชื่อบนกดชื่อล่างกดชื่อ
เมลวงสุดท้ายมันเหลือแค่สิบกว่าวิอ่าโอเคบอสตามมาป่าตายให้หมดเลยไปตายให้หมดเลยตายตาย
ไม่ โอ้โหบอด
<laughs> ไอ้พวกเวน
เสียมามาคุณเลยเสร็จไป
เดี๋ยวผมไปชาร์จแบตกันนะพี่แบตหมดแล้ว
โอ้
อ่ะ
ทิ้งกูอีกสรุปกูมาเล่นเนี่ยสี่
เหลือสามเปอร์เซ็นต์
สี่ตาห้าตาเนี่ยกูไม่ชนะสักรอบเสียทุนแล้วบอกว่าผมไม่มีทุนมาบอกว่ากูไม่มีไม่มีตังค์จริงเหรอเนี่ยแหละเห็นไหมเนี่ยกี่รอบเนี่ย กูจะเอาไปประจาน
อะไรประจานที่ไหน
ฮะ
ประจานที่ไหนเพจเพจเห็นคนเม้นอยู่โพสละสามสี่คนจะประจานที่ไหน
ประจานที่ไหนเหรอที่ที่มันมีคนดูเป็นพันเป็นหมื่นไงล่ะ
ที่ไหนล่ะ ขนาดในเพจในกลุ่มเฟซบุ๊กยังแค่มี
โอเคพี่ผมไปละแบตหมดละ
ทุกคนครับ ช่วยฝากกัน
เดี๋ยวมาเย็นๆดึก
report ไอ้กูแค้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณลงมาเล่นแล้วเจอคนชื่อกูแค้นนะครับ
รีบ
report มันนะครับ
เดี๋ยว
report มันเยอะๆ
ๆโฟกัส
เดี๋ยว
นะครับผม report โทษฐานทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมครับด้วยการพาเพื่อนไปตายทั้งหมดนะครับ แล้วมันได้ของแดงก็ขโมยของแดงทันทีครับแล้วบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวชิ้นหน้าที่ได้เดี๋ยวผมให้พี่แล้วมันก็หนีหายไป
อะไร
นะครับก็ report คนชื่อกูแค้นนะครับทุกคนนะครับ
ไม่ ไม่เป็นความจริงครับไม่เป็นความจริง
ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมนะฝาก
ผมปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
report มันด้วยนะครับผมปะ
ผมปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ ผมปฏิเสธทุกข้อข้อกล่าวหา
โอเคพี่ไม่เจอดึกๆพี่ผมไปละ
การปฏิเสธถูกปัดตกครับ
โอ้โห
คณะลูกขุนมองเห็นหลักฐานชัดเจนว่าใครเป็นคนพาเพื่อนไปตายครับใครเป็นคนอ้อนวอนขอให้ไปชุบครับ
ผมขอเบิกตัวพยานว่ามันไม่ใช่ความผิดของผมเมลเมลพูดมาไม่ใช่ความผิดผม
ผมเป็นคนกลางพี่ผมเป็นคนกลาง
โอ้โห
ใครคือผู้ที่ทำให้ผมเสียเงินไปมากกว่า
ไม่ใช่ความผิดผม
สามหมื่น ในวันนี้
<laughs> จริงดีกว่า
ไม่ใช่ความผิดผม
มาดึกๆพี่
<sighs>
เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง
เองจะไปด้วยไหมล่ะฮะฮะ
อ่าไม่ผมไม่ทิ้ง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 พี่ผมรักพี่
ฮะ
ผมไม่ทิ้ง
อยากกลับไปกับไอ้ขี้รัวว่ะ อย่างน้อยหมอนั่นมันยังพาชนะ
ผมไม่ฝ่ายชนะตรงไหนถ้าเราไม่เจอ sleight of hand ถ้า ถ้าเราไม่
ไม่เจออะไรออฟเพนก็จะชนะ ให้ผมพูดอีกทีหนึ่ง
ไม่เมื่อกี้มันผิดพลาดทางเทคนิคไงพี่มันผิดพลาดทางเทคนิค
ผิดพลาดทางเทคนิคด้วยการไม่ดูแมปไม่ตามเพื่อน
ไม่ตามอะไรผมกับเมลไปตอนนั้นสองคนแล้วพี่เดี๋ยวต้องตามมาเออ
พี่บอกว่าอะไรอีวิลกับไอพี่บอกว่าโกดไหนโกดไหนอยู่ไหน
ไอ้มัน
เองบอกจะแยกกันต
สับสนพี่
ี
มันสับสน
เอ๊ะ
มันสับสนไง
สับส
มันสับ
น
มันสับสน
เสียเอาดิสิบแปดเหรียญสิบแปดบาท
เอามาเอามา
พี่อ่ะเจ็ดเหรียญอ่ะ โทรมาเจ็ดเหรียญ
ขอทานหน่อยครับคนจนครับคนจนครับ แขวกระแป๋งเก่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 งจนครับจนครับ
ไป
เอา
ไปไหนเนี่ย
ผมไม่ใช่หรอกพี่เก็บเหรียญนะถ้าถ้าเกิดพี่ได้ของพวกพี่ก็ทิ้ง
นู่นไปโบสถ์ไปโบสถ์ไปอยู่โบสถ์กันนะ เดี๋ยวรอคนมันตีกันสักพักนึงก่อน
พี่ต้องนำพี่มาร์คผมมองไม่เห็นมาร์คพี่
เฮ้ย
เฮ้ยพี่คนข้างหลัง
เฮ้ย
เอ้ยตีคนตีคนนั่งยองอยู่หลังประตู
เฮ้ยพี่
ฮะ
พี่ระวังนะพี่มัน
ถอยถอย
มันเล่นบั๊กนะ เมื่อกี้ปลาขวดสองรอบ
เดี๋ยวพี่เปิดประตูอีกฝั่งนึงไว้ก่อนเพื่อ อุ้ย เฮ้ยโดนอะไรวะ
ขอตบสักทีหมั่นไส้ อืมเข้าห้าเข้าห้าสิบ
โดน
โดนแค่คนเดียวพี่ห้าสิบ
เฮ้ยเฮ้ยเข้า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 
ผมรั่วพี่ เฮ้ยผมปาผมปาไม่โดน
เฮ้ยพี่เจ็บพี่เจ็บพี่เจ็บไม่ไม่
ตายแล้ว
ไม่นะ
ไม่
เฮ้ยโดน โดนตันโอ้โห
โอ้โห อีกาทอง
เราไม่ได้เอานักบวชมา
สองตี้เหรอ อ๋อไม่ไม่ไม่
ที่เดียว
โอ้โหมันมันมีที่ดับบวช ไม่นะ
โอ้ไม่นะไม่นะ
กูบอกแล้วให้นอน ให้นอน กูบอกว่าไง ไปนอน
เราเล่นเสียเปรียบเราเล่นมุมเสียเปรียบพี่เราเล่นมุมเสียเปรียบ
ไม่กูบอกแล้วว่ากูอยากนอน